เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงงานเข้าช้างศึกนะฮะเมื่อสองแข้งกำลังสำคัญขอถอนตัวนะเมื่อทีมชาติไทยเจอข่าวร้ายก่อนเกมเยือนทีมชาติในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งบาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่เมื่อสองแข้งกำลังหลักของทีมได้รับอาการบาดเจ็บและต้องถอนตัวจากการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ว่าจะเป็นทางด้านของศศลักษณ์ไขประโคนแบ็กซ้ายตัวเก่งที่ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างลงสนามให้กับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ในนัดชิงชนะเลิศในรายการเรเวลคัพขณะที่สุภโชคสารชาติแนวรุกตัวเก่งจากญี่ปุ่นก็มีอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรและต้องพักรักษาตัวนานประมาณสี่สัปดาห์ทางทีมงานสตาฟโค้ชได้เรียกชานนท์ธรรมาและก็ชานรงค์พรหมศรีแก้วเข้ามาเสริมทีมชาติไทยในสองแมตช์สำคัญที่กำลังจะมาถึงโดยขอส่งกำลังใจให้กับศศลักษณ์และก็สุภโชคนั้นหายเจ็บกลับมาโดยเร็วและขอให้ชานรงค์พรหมศรีแก้วกับทางด้านของชานนท์โชคดีในการรับใช้ทาสในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับผมว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็ต้องวางแผนกันใหม่นะฮะกับทางด้านของฝั่งอิชิอิก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงนะรับร่างโยงมาแล้วเผยหลังถูกถามถึงแฟนบอลที่วิจารณ์ผลงานของตนในปีนี้โดยกันนี้ทางด้านของมาโก้บารินีปราการหลังจากสโมสร บี จี ปทุมนะฮะตอบคำถามผู้สื่อข่าวหลังโดนถามถึงคอมเมนต์ของแฟนบอลที่วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของตนเองแต่ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดเตรียมอุ่นเครื่องพบกับอินเดียและก็เยือนเติร์กเมนิสถานคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้โดยกองหลังลูกครึ่งไทยอิตาลีในวัย ยี่สิบหก ปีเจ้าของความสูง สองร้อย เซนติเมตรเผยบอกว่าเฮ้ยผมก็รู้ๆนะให้แฟนบอลเขาพูดไปตอนนี้ผมได้มาอยู่ตรงนี้แล้วผมมารับใช้ทีมชาติแล้วก็จะพยายามทำให้ดีและก็โฟกัสให้ดีและก็จะไม่ใส่ใจคอมเมนต์มากนักสำหรับพนักของมาโก้บารินีนั้นก็มีข่าวลือว่าเตรียมที่จะย้ายกลับพนักของสิงห์เชียงรายในฤดูกาลนะครับผม สองพันยี่สิบห้า ด้วยสัญญายืมตัวหลังจากที่อยู่กับ บี จี ปทุมมาแล้วครบหนึ่งปีในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องดูแล้วต้องไปสูตรผลงานนะครับผมแทนคำวิจารณ์เหล่านั้นให้จงได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอาราธงานชบาแก้วอุ่นแข้งสวยเอาชนะเนปาลไป สองต่อศูนย์ ก่อนจะคัดเลือกเอเชียนคัพนะโดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงหวดเกมอุ่นเครื่องเพื่อจะเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งและก่อนเกมการแข่งขันเอเชียนคัพสามารถเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้ สองต่อศูนย์ โดยเกมนี้ทัพชบาแก้วอันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของโลกนะฮะภายใต้การคุมทีมของฟูโตชิอิเคดะกุนซือของทีมวางตัวรุกอย่างสวรักษ์เพ็งงามสวมปลอกแขนกัปตันนำทัพพร้อมด้วยจีราพรมงคลดีและก็ชัชวรรณรอดทองได้ทิฟฟานี่สอนเผ่าเฝ้าเสาในเกมนี้พบกับทีมชาติเนปาลโดยเกมนี้คือว่าเกมแรกที่ไทยนะฮะรูปเกมดูดีกว่าแต่ก็ยังคงเจาะเกมรับเนปาลไม่เข้าสักทีจนถึง สี่สิบห้า นาทีทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ทว่าครึ่งหลังฟุตบอลสาวไทยก็เดินเกมรุกมากยิ่งขึ้นจนนาทีที่ ห้าสิบเก้า มาได้ประตูขึ้นนำเนปาล หนึ่งต่อศูนย์ จากลูกฟรีคิกของชัชวรรณรอดทองที่ปั่นด้วยซ้ายเข้าประตูไปอย่างสวยงามต่อมานาที เจ็ดสิบสาม นะผมพิชญธิดามโนวังลุยมาทางขวาก่อนจะครอสไปให้กับทางด้านของจีราพรมงคลดีล้มตัวยิงเข้าไปให้ชบาแก้วนำห่างเป็น สองต่อศูนย์ เวลาที่เหลือไม่ได้มีประตูเพิ่มเติมจบเกมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้ สองต่อศูนย์ คว้าชัยในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะลุยเก็บตัวเพื่อทำศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกต่อไปส่วนรายชื่อทัพชบาแก้ว สิบเอ็ด ตัวจริงมีดังต่อไปนี้ทิฟฟานี่สอนเผ่า กาญจนาพรแสนคุณ สุภาพรอินทรประสิทธิ์ณัชชาแก้วอันตา จิรพรมงคลดี ชัชวรรณรอดทอง พิชยธิดามโนวัง สวรักษ์เพ็งงาม พลอยชมพู สมนึก ปณิตถาจิรัตนพิบูลและก็ภัทรนันท์อุปชัยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ทางด้านของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะถือว่าไม่ธรรมดาอุ่นเครื่องเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เยี่ยมจริงๆครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้สมาคมแจ้งเปิดราคาประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ โดยกันนี้หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมการประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกอาชีพโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดรับผู้ที่มีความสนใจที่จะเข้าประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอาลีกอาชีพของประเทศไทยหรือว่าไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รวมแล้วระยะเวลากว่า สี่ ฤดูกาลมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ซึ่งในห้วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมามาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเองนั้นนายกสมาคมและก็ ซี อี โอ ของบริษัทไทยลีกจำกัดได้มีการเจรจาในรายละเอียดกับผู้สนใจทุกรายต่อเนื่องหลายครั้งโดยยึดตามเงื่อนไข และก็ผลประโยชน์ของสมาคมและก็สโมสรสมาชิกเป็นสำคัญกระทั่งณตอนนี้จึงได้พิจารณาผู้ที่ประสงค์จะเข้าร่วมยื่นราคาประมูลลิขสิทธิ์รอบสุดท้ายที่มีอยู่โดยคุณสมบัติครบถ้วนนะฮะจำนวนสามรายประกอบไปด้วยบริษัท Bright Now จำกัดหรือว่า True Vision Now บริษัทโมไมโมเทคจำกัดร่วมกับบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือว่า เอ เอส และก็ Just สุดท้ายก็คือบริษัท อาร์ บี จี Sport จำกัดนะฮะหรือ บี จี Sport โดยสมาคมฐานะเจ้าของลิขสิทธิ์นะผมและก็สิทธิ์การแข่งขัน ลีกฟุตบอลอาชีพทุกรายการในประเทศไทยจึงขอแจ้งเปิดรับราคาประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพของประเทศไทยหรือว่าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันพุธที่ สี่ มิถุนายนในเวลา สิบห้านาฬิกาโดยขอให้ส่งแบบฟอร์มเสนอราคามายังอีเมล president at fa thailand dot org โดยประกาศณวันที่ สอง มิถุนายน นางนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะมาดามแป้งก็เตรียมเสนอดูว่าใครนะผมจะได้การประมูลลิขสิทธิ์นี้ไปต้องรอดูนะฮะ ลุ้นกันต่อไปกับสามบริษัทนี้ที่ยื่นเข้ามาในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียได้กล่าวก่อนจะพาทีมดวลกับจีนและก็ญี่ปุ่นนะโดยแพทริกไคลเวิร์ชนะฮะกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียเผยก่อนนำลูกทีมดวลกับจีนและก็ญี่ปุ่นศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรอบสาม สองแมตช์สุดท้ายของรอบนี้โดยทีมยังคงมีลุ้นในการคว้าตั๋วไปบอลโลกรอบสุดท้ายหากสามารถเก็บชัยได้ทั้งสองแมตช์ดังกล่าวในครั้งนี้สถานการณ์ในกรุ๊ป ซี ทัพการูด้าจัดอันดับ สี่ ของกลุ่มแข่งไป แปด นัดมีทั้งหมด เก้า แต้มตามหลังออสเตรเลียอันดับสองโควต้าบอลโลกรอบสุดท้ายอัตโนมัติอยู่ สี่ แต้มในครั้งนี้โดยอดีตศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดเผยว่าการเจอกับจีนและก็ญี่ปุ่นนั้นแน่นอนพวกเขาเองนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายเลยนะฮะโดยเฉพาะญี่ปุ่นที่ผ่านการเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกไปแล้วและก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ในกลุ่มของผู้เล่นซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่าโค้ชญี่ปุ่นกำลังวางแผนอะไรอยู่แต่พวกเราเองก็จะทุ่มสุดตัวในการแข่งขันทั้งสองเกมที่เหลือในครั้งนี้ทั้งนี้อินโดนีเซียเองก็มีเป้าหมายที่จะคว้าตั๋วในการลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายในรอบ แปดสิบแปด ปีให้จงได้หลังเคยไปมาแล้วเมื่อช่วง ปี หนึ่งเก้าสามแปด ในชื่อของหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้ สำหรับผลงานของทีมชาติอินโดนีเซียเตรียมจะเปิดรังพบกับทีมชาติจีนคัดบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบโซนเอเชียรอบสาม กรุ๊ปสี่ นัดที่เก้าในวันที่ห้ามิถุนายนที่สนามเกโลลาบุงการาโนสเตเดียมจากนั้นอินโดนีเซียเองจะออกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในศึกคัดบอลโลกนัดที่สิบนัดสุดท้ายของรอบสามวันที่สิบมิถุนายนณสนามชูอิตะซิตี้ฟุตบอลสเตเดียมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมอินโดนีเซียนะฮะก็บอกว่าเขาจะไปบอลโลกแต่ครั้งนี้ให้จงได้เพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขาตัวแทนฝั่งทางด้านของอาเซียนของเรากันด้วยนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ